ใช้มั่งไม่ใช้มั่ง
เป็นยังไงเรือ
ด่วน
เรือ
เกิดอะไรขึ้นกับอุ๋งอิ๋ง
เรือแบบเรือหางยาวอ่ะ
เพชรบ้านแพง
เรือเข็นเรือ
ถึงต้องปาดน้ำตาบน เวที
มีเรือโชค
เรียกว่าเล่นพวก
ถือว่า FC แห่กำลังใจอีหลาล้นหลามครับเมื่อคืนครับ
เรือ ไผ่
เนื่องจากน้องโหม
เออนิยม
งานหนักครับเมื่อคืนโหมงานหนัก
อีกทีซื้อเรือ
ทำให้เสียงบ่มีครับ
เรือออกทางเรือสบาย
จนต้องออกมาขอโทษแฟนๆครับ
เฮ้ยนี่มัน
สมัยผมตกปลาผมเคยดูอยู่นะเรือ
ซึ่งต้องเห็นใจน้องนะครับสองงานติดๆครับ
ใช่ นี่ ได้ดูนี้ยังไอ้ที่ของฮอนด้าทำมาไอ้ที่อะไรนะ
เนื่องจากน้อง ทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่ครับ
คันเล็กๆอ่ะไว้ตกปลาคันลำนึง
แล้วก็งานเข้าดาวครับ 2วันติดๆครับโหมงานหนักครับเฮ็ดให้เสียงบ่มี
ไม่ถึงแสน มัน 8-9 หมื่นเองไอ้ตัวอะไรนะ ที่มันทำมาขาย 8-9 หมื่นเองเนี่ย
และน้องก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษ
มันมีแบบเรือคายักไอ้เรืออะไรนะที่เราเครื่องซื้อเครื่องมาใส่
แฟนๆ FC พ่อๆแม่ๆ ว่า
ไม่ใช่นี่แบบสำเร็จรูปเลย
ลากราบขออภัย
เนี่ยเฮ้ย
แฟนๆ เสียงหลาบ่เต็มร้อยเด้อจ้า
เนี่ย แบกขึ้นหลังรถนี่ยังได้เลย
แต่ก็
เออใช่ที่มันว่าใส่หลังรถอะไรได้
พยายาม ทำเต็มที่แล้วล่ะต้องขอกราบ
ที่เรือนี่อะไร เรือฮอนด้า
ขออภัยแฟนๆทุกท่านนะครับเมื่อคืนมีการแสดงอยู่ที่ขุขันธ์ครับ
ตกปลาเคยดูอยู่ ช่วงที่บ้านตกปลา
จอห์นนี่โบ๊ทเนี่ยเรือจอห์นนี่โบ๊ทเนี่ยเนี่ย
มีงานต่อเนื่องครับ เนื่องจากตอนเช้าน้องมีรถแห่
นี่เลย
อ๋อเออ
อาจจะมีฝุ่นกลางคืนอาจจะมีหมอกครับปะปนกันไปช่วงขึ้นบ้านใหม่
เนี่ย จอห์นนี่โบ๊ท ไม่กี่หมื่นเองจอห์นนี่โบ๊ทเนี่ย
เฮ็ดให้น้องเสียงแหบเสียงบ่เต็มร้อยครับ
เนี่ย
<coughs> เมื่อคืนแฟนๆกันหนาแน่นครับอยู่ที่ขุขันธ์ครับ
เอาขึ้นหลังรถกระบะนี่เลยจอห์นนี่โบ๊ท
เรือขึ้นได้
แล้วก็
เนี่ยเกินราคานี่เลยนั่นเลย
แต่
เงินยอด
แค่ถอดเครื่องยนต์
อ๋อเรื่องลงเครื่องลงเครื่องยนต์เพราะว่าถ้ามีแต่เครื่องไอ้มีแต่เรือคายักเนี่ยมัน 30,000
ผ้าป่าหักแล้วก็สิถวายเข้า โรงเรียน โรงพยาบาล แล้วก็ สถานีอนามัยของ
อืมถ้าลงเครื่องร้อย
ตำบลจาน อำเภอเมืองครับ
โอ้ยจอห์นนี่โบ๊ท
บ้านหนองคูครับ
จอห์นนี่โบ๊ทตกปลาเลย
ที่น้องได้ทำ2 มื้อติดๆ
จอห์นนี่โบ๊ทเลย
จึงเฮ็ดให้เสียงน้องหายครับขาดหายบนเวที
จบเลย
จนอุ๋งอิ๋งต้องมีน้ำตาซึม
เลิกตกปลาแล้ว
ออกมากลางเวทีครับเพราะว่า
แต่ผ่าตัดแล้วเลิกเลย
น้องเป็นคนที่เคร่งครัดในวินัยครับคันเฮ็ดหยังบ่ดีมาน้องสิเครียดและเสียใจครับ ตอนนี้ก็ให้แฟนๆแห่กำลังใจ รวมทั้งถึงบอสโจครับบอสโจยมนิต
ราคา
ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าพ่อโจนะครับ
50,000
ขึ้นเหรอ
ได้ออกมาโพสต์ครับเมื่อคืนครับว่า ขออภัยแฟนๆอีหลาแหน่เด้อ เสียงอีหลาอาจสิแหบ
ตอนผมไม่สบาย 50,000 นี่ผมขายสองขาย 2 บาท
เพราะอีหลาโหมงานหนักทั้งกลางวันกลางคืนรวมถึงงานขึ้นบ้านใหม่
ตอนไม่สบายรอไปขายสอง
ครับ นี่ครับเป็นข้อความจากพ่อโจครับ
ตอนนั้นซื้อตอน 20,000
กราบขอแฟนๆ ขออภัยแฟนๆแทนอีหลาครับ
2 บาทตอนนี้
ส่วนพ่อยังบ่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนครับ
ตอนนี้เกินบาทเดียว กำไรขึ้น
เมื่อคืนก็สอดแจ้งคือกัน
40%
ไปโทษนะครับ
กำไร
โพสต์จบลงแล้วพ่อโจ
40%
ก็ได้ปิดโทรศัพท์ขอนอนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวตรุษจีนขึ้นอีก ตรุษจีนขึ้นอีกซื้อเพลินสบายได้นะ
นี่เป็นข้อความจากพ่อโจแล้วก็อีกข้อความหนึ่งครับ
เออตรุษจีนเนี่ยขึ้น
ว่าพ่อโจ
นั้นเลย
โพสต์ครับโพสต์ เก่งมากลูก
ซื้อเก่งกำไรไม่ได้ซื้อเก่ง
เก่งมากลูก
จีนเนี่ยขึ้นแน่
ขึ้นอย่างน้อย 400-500 ต้องมีอ่ะต่อ
เก่งมากขึ้น
ใช่
บาทนะ
ประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้อุ๋งอิ๋งพักผ่อนเยอะๆพักผ่อนเอาแรงครับ
ทองคำแท่งนั่นแหละมันไม่
ก็ซื้อทองแท่ง
ตื่นมาเสียงจะได้สดใส
ต้องเสียค่าเน็ตไง
เนี่ยซื้อทองแท่งเลยแท่งละ5 บาท
พ่อโจส่งให้อีหล่า ว่าให้นอนหลายๆพักผ่อนหลายๆตื่นขึ้นมาสิได้สดใส
แท่งละบาท
ส่วนพ่อก็สิไปนอนคือกันนี่ข้อความจากบอสโจครับที่ให้กำลังใจครับ และอีก
นี่
หลายๆคนครับที่ให้กำลังใจครับบ่ว่าจะเป็น
50 กรัมมีเลย
ช่องทางต่างๆครับ
ไม่
แห่ให้กำลังใจน้องครับ
ทองเนี่ย
นี่ครับคือ
ทองวัน
นิสัยของน้องครับว่าคันน้อง
ก็ทองแท่งซื้อไปเก็งกำไรไม่ได้ซื้อ
เสียงบ่มี
ใช้เป็น
เสียงบ่ดีเฮ็ดบ่เต็มร้อยงานบ่คุณภาพ
เงินสะสม
น้องก็สิมีปฏิกิริยาแบบนี้ครับ
ฉุกเฉินทุกเดือน
ก็ต้องออกมาขอโทษแฟนๆเป็นประจำครับที่น้องเฮ็ดบ่เต็มร้อยน้องสิออกมาแบบ
เห็นปุ๊บเห็นทองปุ๊บฉุกเฉินปั๊บเลย
ทุกวันนี้ผมเอาไปให้คนอื่น
นี้ครับสิออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ เราสิมี FC
หมดแค่ตัวนี้ฉุกเฉินตลอดเลยอะ
ต่างแห่ให้กำลังใจครับ นี่ครับเป็นเพราะน้องครับเป็นเพราะน้องโหมงานหนักครับ2มื้อติดครับ31 เข้าดาว
อ่ะ พี่จะ
อยู่กับแฟนๆ FC จนสอดแจ้ง
ก่อการดีกับพี่
ตื่นเช้ามาน้องก็ต้องออกมารับแขก
พี่มีเงินเท่าไหร่
พ่อๆแม่ๆ FC เนื่องในวันขึ้น
นะพี่มีเงินเท่าไหร่
บ้านใหม่
พี่อะตอนเนี้ย
ฉลอง
แสนนึง
น้องต้อนรับแขกเบิดมื้อฮอดค่ำครับเบิดมื้อฮอดค่ำแทบบ่ได้พักผ่อนเลยครับ
ถ้าพี่มี 50,000อะพี่ได้ทองบาทเดียวถ้าพี่ซื้อปืนพี่ได้ทอง 10บาท
นี่ครับก็เลยทำเสียงของน้องหายครับเสียงของน้องแหบครับ
อยู่ฟรีกินฟรีด้วยดิ จะอยู่ฟรีกินฟรีด้วยดิ
เสียงของน้องแหบ
ถ้าพี่ซื้อปืนอะพี่จะได้
เพราะว่ามันแสดงติดต่อกันต่อเนื่องครับเหมือนว่าบ่ได้พักผ่อนนะครับ
100 บาทก็ยังได้เลย
พักผ่อน
เอาไปต่อยอดได้
<coughs> บ่เพียงพอก็เลยเกิด
พี่โยอยู่ฟรีกินฟรี
ปัญหาแบบนี้ครับเกิดเป็นปัญหาแต่ว่าก็บ่แม่นอุปสรรคอิหยังครับ
โอ้ซื้อปืนพี่ไปซื้อพี่ได้บาทเดียว
บ่แม่นอุปสรรคครับ
อยู่ฟรีกินฟรี
เพราะพ่อๆแม่ๆ FC ที่ไปเบิ่งหรือว่าติดตามอยู่ทางโซเชียล เห็นอยู่แล้วครับว่าน้องโหมงานหนักครับภายใน 2มื้อนี่ครับ
พี่โยนี่ล้ำจริงเลย
โหมงานหนักต่อเนื่องภายใน 2 มื้อครับก็เลยเกิด
แนะนำเราต้นด้วยมีแสนหนึ่งเลยซื้อทองได้บาทเดียวอ่ะเออก็ถูกแล้วนะ
แบบนี้ครับเกิดแบบนี้ขึ้นครับ <coughs> เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับของคนบ่ได้พักผ่อนครับ
คิดไม่ถึงเลยเนี่ยพี่โยนี่ล้ำจริง
เดี๋ยวพักผ่อนสักมื้อ2มื้ออาจสิกลับมาคือเก่าเสียงอาจสิมาเต็มร้อยคือเก่าครับ ตอนนี้แฟนๆทั่วโลกแฟนๆทั่วประเทศครับแห่ส่งให้กำลังใจ เห็นอีหล่าเมื่อคืนครับ ปาดน้ำตาบนเวทีครับ สิ่งที่ บ่มีไผอยากเห็นบ่มีไผอยากเจอครับ แต่ว่า น้องก็มีกำลังใจขึ้นอีกหลายครับ นั่นแหละครับเพราะว่าได้กำลังใจจากบอสโจครับบอสโจ ให้กำลังใจลูกสาวแล้วก็ FC ทั่วประเทศครับแห่ให้กำลังใจน้อง พักผ่อน พักผ่อนให้เพียงพอ นอกจากน้องพักผ่อนบ่เพียงพอครับ ก็เลยเกิด เสียงหายเสียงแหบ อาจจะมีฝุ่นนะครับฝุ่นในงานรถแห่ตอนเช้าครับกลางคืนมันโดนน้ำหมอก เพราะเป็นช่วง ธันวาครับช่วงหน้าหนาว เทศกาลปีใหม่หมอกสิลงหนัก แล้วก็ตอนเช้าอาจโดนฝุ่นครับ คออาจสิ อักเสบหน่อยหนึ่งครับ เช้านี้น้องก็อาจจะเดินทางไปคลินิกครับ เพื่อไป รับยาหรือฉีดยาครับ พักผ่อน สักมื้อสองมื้อเสียงอาจสิมากำลังใจ แล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนๆนะครับ มอบให้อีหล่าครับ เพราะว่าน้องโหมงานหนักจริงๆครับ2 มื้อติด3 มื้อติดครับบ่ได้พักผ่อน ก็เมื่อคืนก็มีพ่อยุทธยืนอยู่เคียงข้างน้องครับ แล้วก็พี่ครูหมอนอิง ยืนเป็นกำลังใจ ให้อีหล่าบนเวทีครับเมื่อคืนก็ผ่านพ้นไปด้วยดี น้องก็ได้เดินทางกลับศรีสะเกษเลยครับเพราะมันอยู่บ่ไกลครับขุขันธ์ ประมาณ50กิโลครับจากบ้านอีหล่าไป ทำการแสดงครับ นี่ครับของแท้บ่หลายครับ สิเจ็บสิป่วย น้องก็ขึ้นเวทีครับ ขาดบ่ได้ครับ เพราะว่า มี FC แฟนๆรอ ตั้งตาตั้งหน้ารอบางคนซื้อบัตรเพื่อรออุ๋งอิ๋ง เพื่อรอชมอีหล่าเพื่อได้ จับไม้จับมือขอถ่ายรูปนะครับเป็น
พี่เอกพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเงี้ย
ความสุขของน้องครับ เพราะว่า
อืม
การแสด
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยพูดอะไร
ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว
งทุกครั้งนี่คันน้องไปนี่มันสิมีแฟน FC
คืออะไรที่เขาพูดเมื่อกี้นะ อะไรรู้หน้ารู้หน้าอะไร
มี FC
ไม่รู้นะ แล้วเขาบอกว่าเขาไอ้นี่
ไปให้กำลังใจน้อง
เขาเปลี่ยนให้มันเป็นวันหยุด
น้องก็สิมีความตั้งใจว่า
ไอ้แต่ต้นวันหยุดเพิ่ม2 วัน
น้องก็สิมีความตั้งใจว่า
พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
คัน
เพราะผมรู้ข่าวไง
น้องบ่ไป
เออไม่มีหรอกคนยังหยุด
FC บางเทื่อมันก็สิขาดหายไปครับ เหมือนว่า น้องมีความเข้าใจว่ามันมีคนไปรอ FC ตัวเล็ก
ที่ได้ ไปแถวท่าพระจันทร์ไหม
FC ผู้ใหญ่ FC ผู้สูงอายุ
ไปทำไมถ้ามันจะพาไปเช็คเอาไว้
ครับน้องมีความตั้งใจต้องเดินทางไปได้ครับแม้กระทั่งสิป่วยบ่ป่วยน้องก็ต้องเดินทางครับ
เขาจะตกเอาเด็ เขาจะตกออกมาเด็ เปิดเช็คได้อะ
โอ้ยอย่าตกเข้ามา
เพราะว่าคนซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาครับน้องให้ความสำคัญ สู่คนครับที่เป็น FC ของน้อง นี่ครับ ก็ขอฝากกำลังแรงเชียร์แรงใจครับส่ง แรงเชียร์แรงใจให้น้องครับ หายป่วยหายเจ็บไวๆครับ
รอกินตังทีมงานผมได้ไงวะ
ลูกสาว คนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคน นะครับ ถ้าคลิปนี้ก็บ่าวพันธ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังให้ กำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยครับ วันนี้ก็ขอให้อีหล่าหายป่วยหายเจ็บไวๆครับ
ได้ 30 บาท
ให้เสียงกลับมาเต็ม 100% เหมือนเดิม
ได้ 30 บาทนะ
ได้ไหนพี่ไป
เงินเขาบัญชีมา30บาทแล้ว
ครับมื้อนี้ เช้าวันที่ 2เดือน
โอ้
ปีได้มา4 ปีไม่ได้ไม่ได้
1 68 ขอให้
โอ้ยอีกหน่อยเขาเพิ่มเรื่อยๆเลยไทย
ทุกคน
เออ
เมื่อเรื่องเรียนเขาลด
มีโชค
มันแล้ว
อะไรเลย
มีลาภ
เอาต้องหา
ร่ำๆรวยๆถูกหวยกันทุกคน
จุดสนใจจุดดึงดูดตัว
<laughs> อย่าซื้อหลายเด้อซื้อพอได้ลุ้น